ใครกำลังมองหาหุ้นเติบโตในระยะยาวหรือว่าหุ้น 10 เด้ง คงเคยได้ยินคำว่า moat นะครับหรือว่า MOAT และ moat เนี่ยมันคืออะไร และมันช่วยเราวิเคราะห์หุ้นได้อย่างไรวันนี้เดี๋ยวเราให้ฟังครับ moat คืออะไรครับผม moat ในภาษาไทยเนี่ยมันแปลว่าคูเมืองครับผมคำนี้ครับผมได้รับความนิยมจากปู่วอร์เรนบัฟเฟตต์นะครับซึ่งมันหมายถึงครับผมความได้เปรียบในการแข่งขันของธุรกิจเปรียบเสมือนคูเมืองที่ล้อมปราสาทไว้ เพื่อไม่ให้คู่แข่งเข้ามายิง เพื่อไม่ให้คู่แข่งเข้ามาโจมตี หรือว่ากินส่วนแบ่ง Market Share ไปได้ง่ายๆ พูดง่ายๆก็คือไอ้เจ้า moat ครับคุณผู้ชม มันจะทำให้บริษัทเนี่ยแข็งแรงกว่าคู่แข่ง และสามารถทำกำไรได้อย่างมั่นคงในระยะยาว มันเป็นเหมือนแบบกำแพงที่รอบตัวนี้ไหมครับผมว่า เฮ้ย ถ้าบริษัทเกิดใหม่มาเนี่ย มันสู้ไอ้เจ้าเนี่ยไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นครับผมหนึ่งเดียวที่จะทำให้บริษัทนั้นเติบโตเป็น 10 เด้ง 20 เด้ง 100 เด้งได้ คือความสามารถหรือว่าความได้เปรียบในการแข่งขันระยะยาว แล้วคุณสมบัติของ moat หรือว่ากำแพงเมืองเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ลักษณะสำคัญเนี่ยจะมีประมาณนี้เลยครับผม 1 ครับ แบรนด์ที่แข็งแกร่ง อย่างเช่น Apple หรือว่าโค้กครับผม คนยอมจ่ายแพงขึ้น เพราะเชื่อมั่นในแบรนด์ สังเกตไหมครับ เวลา Apple ออกใหม่ iPhone ออกใหม่อะไรแบบเนี้ย คนจะเต็มไอคอนสยาม หรือว่าคนจะเต็มร้านหรือว่าช็อป iPhone ทันที เพราะเขามีสาวกหรือว่ามีลัทธิที่ใช้ iPhone อยู่ เนี่ยครับผมคือตัวอย่างของความแข็งแกร่งของแบรนด์ ต่อให้มีแบรนด์อื่นมาแบบเนี้ยมันก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ อย่างที่2ครับผม ต้นทุนที่ต่ำกว่าคู่แข่งผู้ชมทำธุรกิจแบบนี้สมมติว่าขายผักให้เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งหรือไม่ก็ขายอะไรบางอย่าง ขายมะนาวให้เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งสมมติว่าไอ้บริษัทนั้นน่ะมัน 2,000 ล้านแบบนี้ใช่ไหมมาขอซื้อกับคุณผู้ชม กับอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยมูลค่าบริษัทมันแสนล้านแบบเนี้ยเวลาเขาซื้อคุณผู้ชมเขาก็คือเหมาทั้งสวนแบบนี้ไปเลยอ่ะคุณผู้ชมก็ต้องขายให้เจ้าใหญ่ๆอยู่แล้ว แล้วไอ้เจ้าใหญ่ครับคุณผู้ชมด้วยความที่ว่าเขาซื้อได้วอลลุ่มเยอะๆแบบเนี้ยจะทำให้ต้นทุนต่ำกว่าคู่แข่ง บริษัทไหนก็ตามครับผมที่เป็นบริษัทใหญ่แล้วก็กดต้นทุนให้ต่ำกว่าคู่แข่งได้ เพราะว่าเขาซื้อได้วอลลุ่มเยอะๆแบบเนี้ยมันก็จะได้เปรียบนะครับ อย่างเช่น Walmart นะครับในหุ้นอเมริกาเนี่ยความสามารถในการขายของในราคาที่ถูกแต่ก็ยังได้กำไรอยู่เพราะว่ามันเป็นบริษัทที่แบบใหญ่แล้วก็แบรนด์ของมันดีด้วยนะครับ อย่างที่3ครับผมสิทธิบัตรหรือว่าเทคโนโลยีเฉพาะนะครับ เช่น Tesla นะครับหรือว่าในส่วนของตัวไฟเซอร์แบบนี้ที่เป็นเทคโนโลยีที่คนอื่นลอกเลียนแบบไม่ได้ ก็คือแบบจะมีเฉพาะเขาที่เป็นสิทธิบัตรที่ทำได้ อะไรประมาณนี้ถ้ามีอันเนี้ยก็จะเสริมความแข็งแกร่งเข้าไปอีกนะครับคุณสมบัติที่4ครับของ moat หรือว่า MOAT เนี่ยเครือข่ายขนาดใหญ่ครับผมอย่างเช่น Facebook คนใช้ทั่วโลกเลยนะครับยิ่งใช้บริการเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีกับอย่างที่2ผมพูดไปคุณผู้ชมรู้จักแน่นอนนั่นคือวีซ่าครับวีซ่าเนี่ยมันก็จะอยู่บนบัตรเดบิตบนบัตรเครดิตอะไรแบบนี้คนใช้ทั่วโลกเหมือนกันเนี่ยครับผมคือเครือข่ายขนาดใหญ่แล้วก็ลูกค้าใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ข้อที่5อุปสรรคในการเข้าสู่ตลาดครับผมอย่างเช่นธุรกิจพลังงานหรือว่าธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานนะครับรวมไปถึงของไทยนี่คือจะเห็นชัดเลยครับผมว่าไม่มีใครแทรกได้ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานอะไรแบบนี้คืออุปสรรคในการที่คู่แข่งจะเข้ามามันยากอย่างเช่นสมมติว่าเบียร์ยี่ห้อหนึ่งแบบเนี้ยคุณผู้ชมจะแบบมาแข่งกับเจ้าใหญ่ๆแบบเนี้ยมันก็ยากใช่ไหมนะครับหรือว่าคุณผู้ชมจะมาเปิดปั๊มน้ำมันหรือว่าผลิตน้ำมันส่งกับปตท.แบบเนี้ยมันก็สู้ไม่ได้ทั้งโลกเนี่ยก็จะเหมือนกันครับคุณผู้ชมอย่างเช่นแบบของอเมริกาถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าใหญ่แบบนี้ใช่ไหมแล้วคู่แข่งจะเข้ามาเรามีท่อส่งน้ำมันอยู่แล้วมีสัมปทานอยู่หรือว่ามีอะไรแบบเนี้ยถ้าคู่แข่งเข้ามาได้ยากมากในธุรกิจเนี้ยธุรกิจที่เราจะถือหรือว่าหุ้นที่เราจะถือก็มีความได้เปรียบนะครับนี่ก็คือ5ข้อนะครับคุณสมบัติของ moat ใช้ moat ในการวิเคราะห์หุ้นยังไงครับผม1ครับความได้เปรียบของบริษัทดูว่าเขามี moat ไหมเขามีแบรนด์เขามีสิทธิบัตรเขามีเครือข่ายหรือเปล่านะครับแล้วก็วิเคราะห์ความยั่งยืนของปราสาทนี้อย่างเช่นคุณสมบัติของเขาก็คือแบรนด์แข็งแกร่งต้นทุนถูกกว่าคู่แข่งเข้ามาไม่ได้มีสิทธิบัตรพิเศษเฉพาะแล้วคู่แข่งมันมีได้ไหมแล้วไอ้สิ่งนี้มันจะยั่งยืนได้ไหมอันนี้คืออย่างที่2ที่ต้องวิเคราะห์นะครับอย่างที่3ครับผมทีเนี้ยพอเช็คของแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาประเมินโอกาสในการเติบโตครับผมว่ามันมีโอกาสในการเติบโตหรือเปล่าธุรกิจที่มันทำเนี่ยมันทำอันนี้อยู่มันได้กำไรประมาณนี้แล้วมันจะไปแข่งกับตลาดอื่นได้ไหมออกไปตลาดใหม่ได้ไหมไปกินส่วนแบ่งของคู่แข่งได้ไหมจะเติบโตยังไง เนี่ยครับผมคือ3อย่างที่ต้องประเมินโดยใช้ moat นะครับ สรุป 1 ค้นหาความได้เปรียบของบริษัทที่เราจะซื้อว่ามันมีอะไรพิเศษ 2 ไอสิ่งที่พิเศษเนี่ยมันยั่งยืนไหม 3 พอยั่งยืนแล้วมันเติบโตได้ไหมถ้ามีครบอันเนี้ยมันก็จะเป็นหุ้นเด้งตัวถัดไปให้เราได้นะครับตัวอย่างเช่นหุ้นเหล่านี้ครับผมก็จะเป็นพวก Google นะครับหรือ Microsoft เนี่ยมี moat ที่แข็งแกร่งในด้านเทคโนโลยีและฐานผู้ใช้งานค่อนข้างแน่นเลยครับผมสำหรับ Microsoft แล้วก็ Google รวมไปถึง Facebook แบบนี้ลูกค้าเขามีเยอะอยู่แล้วเนี่ยครับผมคือตัวอย่างของหุ้นที่มี moat แข็งแกร่งมันก็เลยเติบโตมาได้ในระยะยาวนั่นเองนะสำหรับใครที่ถือหุ้นเหล่านี้ตัวอย่างหุ้นที่มี moat อื่นๆครับผมจะมี Apple เนาะแบรนด์ที่แข็งแกร่งแล้วก็ผู้ใช้งานจงรักภักดี นะครับสำหรับ Apple อย่างที่2ครับผม Google หรือ Alphabet เนี่ยก็จะเป็นตลาด Search Engine นะครับที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกครับผม อยากถามอะไรให้ Search Google แต่ทุกวันนี้ครับผม แม้ว่าจะมี Chat GPT ขึ้นมานะครับ ของตัว Google เนี่ยก็จะมี Gemini ใช่ไหมครับผมที่แบบว่าเป็น AI เหมือนกับ Chat GPT นะครับก็จะพัฒนาระบบแบบนี้ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับผมว่าแม้ว่าคนอื่นจะเข้ามาแทรกแซงคนอื่นจะเอา AI เข้ามาเนี่ย Google เขาก็มี AI มาสู้เหมือนกัน แล้วด้วยความที่ว่า Google มันเป็นแบรนด์ดังอยู่แล้ว คนก็จะแบ่งไปใช้ Gemini อยู่ดีนะครับ อย่างต่อมาครับผมเป็น Microsoft Microsoft เนี่ยก็จะครองตลาดซอฟต์แวร์แล้วก็คอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็โคคาโคล่าหรือว่าโค้กเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่เป็นน้ำอัดลมที่กระจายขายสินค้าไปทั่วโลกนะครับ นี่คือตัวอย่างครับผมว่าหากเราทำความเข้าใจ moat เนี่ย มันจะช่วยให้เราเลือกหุ้นเติบโตที่แข็งแกร่งได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะมีchecklist มาให้เราแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นนะครับ หลังจากนี้เวลาที่คุณผู้ชมไปดูพื้นฐานดูงบการเงินดูอะไรของมันเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมเช็คของตรงนี้ด้วยครับผมว่ามันมีความได้เปรียบไหม มันยั่งยืนไหม แล้วมันจะเติบโตได้อย่างไรนะครับ ยิ่งได้เปรียบคู่แข่งยิ่งมีของดีเด่นมากเท่าไหร่ หุ้นก็จะมีโอกาสเติบโตได้มากเท่านั้นนะครับสำหรับหุ้นอเมริกานะครับ ใครเริ่มจากศูนย์ไม่มีพื้นฐานเลย สามารถเรียนฟรีได้ที่หน้าช่องนะครับ เข้าไปที่หน้าช่องนะครับ ไปที่ playlist จะเห็น playlist ที่ชื่อว่าหุ้นอเมริกาตรงนี้ครับผม 6 EP เนี่ยเป็นการปูพื้นฐานเริ่มจากศูนย์แบบเป็นขั้นเป็นตอนว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนใครอยาก support ทางช่องนะครับ ตอนนี้ทางช่องเนี่ยมีคอร์สเรียนหุ้นอเมริกาครับผมสอนทั้งพื้นฐานนะครับ แล้วก็เทคนิคครบจบในคอร์สเดียว รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในหลากหลายแบบ มี indicator แจกเพื่อบอกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมันเทรดได้ไหม มันลงทุนได้ไหม มันเป็นขาขึ้นขาลงเนี่ยมี indicator แจกไปด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษจาก 6,900 เหลือเพียง 3,500 ครับผมช่วง Early Bird ถึง 31 ธันวาคม 2567 ใครสนใจนะครับ ทักมาได้ที่ไลน์นี้หรือว่าจะติดต่อผ่านช่องทางเพจก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ